โบโบโบเคนเดินแปดแปดน่าจะพันยาไปกล่องหนึ่งนะนี่ไง
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอเพื่อนมึง
เฮ้ยเชี่ยโคโน่
โอ้โหโน่ไอเวนไม่ได้เก่งหรอก
โอ้โหโดนระเบิดไอ้เหี้ยเล่นระเบิดเป็นด้วยแบ็ค
เฮ้ย
โอ้โหเฮียปีหน้าต่างกลับไม่ได้
ตัวผู้หญิงเล่นระเบิดเป็นจัดอ่ะ
โอ้โคโน่
อืมใจเย็น
ดีแกน
แกนธรรมดา
โอ้โห แต่ละคนนี่เจ็ดสิบห้าแปดสิบเจ็ด
อืม
กูโดนด่า
เก้าคือกูนี่สี่สิบคนเดียว
เออโอเคโอเค
เออ
ไม่ว่า
อะไร
ไม่ได้
กูไม่เป็นไร
สี่สิบวะ
ตึงหรอกก็จริงต่อให้มันก่อนเกมแรก
อ่าต่อก่อน
เออเออเ
เพื่อน
อ่า
ออต้องงี้ดูวะ
ต้องแบกแล้วเจ็ดสิบแปดสิบดาว
เรื่องนี้ดีวะ
ไม่ใช่แบบโอ้แม่งเพื่อน
ต่อให้ก่อนเกมแรก
เออตรงแล้วบาง
ไม่ได้ช่วยเฮียอะไร
เฮ้ย
คนก็
ไม่ใช่นะไม่เอานะ
ชื่อคุ้นๆว่ะ
อืม
น่าเรียบร้อยกูไม่โดนด่าละ
กูไม่โดนด่าด้วยแบบเนี้ย
ชื่อชื่อเหมือนคล้ายๆพี่วินเลย
เอ้ยดีดีดี
เออ
เฮ้ย
ถ้าพูดถึงพี่วินก่อนดีดี
ใช่ป่าวะ
พี่แบ็ค
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ถ้าพี่แบ็คนี่จบนะ
ขอขอแค่ไม่ใช่พี่แบ็คพอ
น่าใช่ถ้าใช่ เอฟ ซี ครับ
ไม่ไม่ใช่ เอฟ ซี ครับ
ได้เฮียขนลุกเลย
สามหนึ่งสามหนึ่ง เฮ้ย
เออคนดักมือ
สามหนึ่งสามหนึ่งแบ็ค
<laughs> ลุกแล้วเนี่ยทำตัวไม่ถูกอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่
เอออย่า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 เปลี่ยนชื่อบอดี้เขาเล่นกูไม่ออกกันอ่ะ
ถอยมาถอยมา
<laughs> วิ่งวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายอีกตัวนึงแบ็ค
เฮียผมเออว่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะ
ถ้าปืนกูนะเป็น
เฮ้ยไม่เป็นไรเออเหี้ยอะไรมึงล่อไปตัวนึงอะนะ
ยูเอ็ม พีนะมึงล่วงแล้วนั่นแหละ ระวังระวัง
ครับครับครับเฮ้ยระเบิดวะน่ะ
เสียงหล่อครับเสียงหล่อวัยรุ่นเสียงหล่อแล้วก็สุภาพด้วย สุภาพตั้งแต่แรกนะเราไม่ใช่เขารู้จักเราตั้งแต่แรกนะเขารู้จักตาที่สองครับ
ยู เอ็ม พีนี่ตัวยูเอ็ม พี หน้าเลย
แล้วขอโทษตัวเองนะเมื่อกี้
อย่าไปเก็บ
เออเขาไม่ได้โทษเราไม่ได้โทษอะไรเลยเวลาเกมแพ้เขาก็โทษตัวเองบ่นตัวเองรู้จักปรับปรุงตัวเองอ่ะ
ปืนยิงไม่ไกลเลยโคตรเบา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รู้จักข้อเสียตัวเองอ่ะเออนะครับ
นี่ไม่น่าหิวของเลย
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งชมไปเยอะดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผิดหวังว่ะ
เข้าหลังได้ปะ
โคโน่
เข้าเข้าหลังโซมาหน่อยดิ
ดาวหนึ่ง
ขวามือไปเลย
โคตรเจ็บพี่ไอ้ตรงติ๊กเจ็บมากๆเออนั่นแหละนัดเดียวดีนะ
ยิงก่อน
ไอ้นี่มันซ้ำศพพี่ปะ
อยู่ตรงผมพี่อยู่ตรงผมตัวนึงไม่รู้ไม่รู้
เก็บปืนปืนดี
จำได้เมื่อกี้มันจับซ้ำศพพี่
มามาชุบได้ชุบได้พี่ชุบชุบได้
ร้อยโดนเพื่อนเอาไปแล้ว
เฮ้ยนู่นนู่นบ้านเราบ้านเรา
กูรอตรงเนี้ยมึงไปยิงฮะกูจะรอซ้ำศพไอ้เนี่ยมันซ้ำศพกูเมื่อกี้
น่าเจอเลย ไม่เท่าไหร่ไม่ได้เก่งไม่ได้ตึงไม่ได้ก๊อตครับหลูแฮม
มันหมด
นี่ไอสัตว์แต่มันไม่เห็นพี่วะ
สวยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนใครมันขนาด
แม่งเลย
อุ้ยอุ้ยดาวสองเลย
ดูดิ มันยิงตรงไหนไม่รู้
อยู่ตรงไอ้วอลแบ็กตรงไอ้วอลมันดำมาละ
ไอ้เชี่ยแป๊กชาปริศนาปะเนี่ยมึงเนี่ย
<laughs>
สวยสวยสวย
เออ
โคตรเท่เลยอะครับ
มึงนี่พูดเล่นที่ห้าปะเนี่ย
มึงดูไว้มึงดูไว้ไปรุ่นเอฟมึงดูไว้ไอ้สัตว์เวลาน่ะเวลาเล่นเกมน่ะมันจะไปร้อนอะไรมากมาย
เฮ้ยเบอร์หนึ่งเดอะแบกจัดเลย
เฮ้ยเบอร์หนึ่งเดอะแบกเขาบอก
เมื่อกี้เก็บสี่ไปเลย
สมสมแรงใจเขา
ว่าใช่แล้วใช่แล้วพี่วินแหละชัวร์เล่นส
เฮ้ย
ชัวร์
ไนเงี้ย
อ้าวพี่แบ๊กก็เล่นทนายนะตอนเนี้ย
สไนอุ้ย
ต้องเปิดใหม่แล้วแหละต้องเปิดใหม่แล้วแหละ
สำเนียงไปหมด เขินจนพูดมั่วแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าใจเกเร
เปิดใหม่แล้วแหละต้องเปิดใหม่แล้วแหละ
เฮียยุกูเปิดมาอีกเฮีย
ขนลุกเลยเนี่ย
เฮ้ย
เจอคนดังครับทุกคน
เข้าห้องน้ำ
เนี่ย
เอ้ยใช่ป่ะไม่รู้
ก่อนไหม โอ้โหผมเจอคนดังใช่หรือเปล่าไม่รู้
น่าจะใช่สไนเนี่ยแหละสกินเนี่ย
เขา stream อยู่เปล่า
อืม stream อยู่
สตรีมอยู่มั้ง
ลองแวะมาดูดิ
ใช่เหมือนตอบมันอะแต่มันไม่ได้ยินอะ
อ่า ทักทายเอฟ
เอ้ยบ้านบ้านบ้านไม้พี่บ้านไม้บนบ้านบนหลังคา
ซี
ใช่
บ้านไม้
อ่า
ใช่เห็น
ทางซ้าย
ผมโสดนะฮะ
แล้วแต่ว่าไม่รู้ยิงมันไง
อยู่ฝั่งนู้น
ฟังนู่นนะ
เฮ้ยเชี่ย
โบ๊ะหัวแตกเอ้ยเอาแล้วตัวจริง
แพ้นะเนี่ยเล่นไม่ออกเนี่ย
เฮ้ย
เออกูยังไม่โดนเลยเชีย
เราไม่ใช่สาย เราไม่ใช่สายสายบู๊ด้วยเพื่อน
หน้าหลังเลย
จะเลย
แซนด์วิชเลยดิแบบนั้น
ไอ้เหี้ยไม่ออกอ่ะมันเป็นอะไรเนี่ยยิงอะไรไม่โดนเลย
เฮ้ยใจเย็นไว้
ใจเย็นไหม
นี่ครับเราจังหวะนี้
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
เอาแล้วนักพากย์กูมาแล้ว
<laughs>
เขาอยู่แคนนี้เหรอชื่อแคนเขาชื่อแคนว่าอะไร
ห้าสิบไงไม่รู้จักห้าสิบหรอ
แต่ชุดเขาก็เห็นใส่ชุดนี้นะ
ใส่ชุดนี้จะไม่ซักสักทีเนี่ยเอาจนไหม้จนเก่ามาแล้ว
แต่พี่
ดู stream เขาไปดู stream เขา
บริษัทมีเครื่องเดียวออกไม่ได้เดี๋ยวเด้ง
เนี่ยนะแต่เขาก็มี
อยู่ใต้บ้านพี่แบ็ค
นี่นะ
ยู เอ็ม พี อัพแล้วนะ
ใช่ไหมพี่เขาบอกว่ามีโทรมีโทรศัพท์เครื่องเดียวไม่ได้
อืมใช่ใช่อะ เขาชอบเล่นตัวผู้หญิงนะ
ก็เลยไม่ออก
ใช่แล้วเขาก็ใช้ตัวนี้ด้วยใส่ชุดเนี้ย จะกินปืนแน่นๆเอ๊ะแต่ดาวเขาเยอะเลยเขาเลยเหรอเพิ่งรู้นั่นน่ะ ไฮไลท์ดาวหนึ่งเซฟ
เหลือสองมาแบ็ค
จะตายแล้วตรงนั้นจะตายแล้วโคตรเจ็บ
พี่แบ็คเหรอใช่ไหม
ดาวอีกหนึ่ง
ใช่
อยู่กับพี่อยู่พี่พี่ตัวท้าย
ตัวท้ายอยู่นี่หมดตัวนี้หมด
ลิ้นพันนั่นน่ะพูดไม่ถูกนะเขินไม่หมด
สามก่อน
ห้าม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 
มันเล่นมันเล่นมันเล่นไม่มีปืนชาร์จไม่มีปืนชาร์จแบ็ค
จังหวะนี้ล็อกซ้ายล็อกขวา
ไม่มีปืนชาร์จแตก
จังหวะนี้โดนระเบิดเรียบร้อย
เอ้ย
โคตรจะได้แบกจังหวะนี้ยิง
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไม่ตาย
ยิง
เฮ้ย
โทษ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 
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเนาะ
กูนึกว่ามันเหลือตัวไม่ใช่ตัวสุดท้ายไอ้สัตว์เอ้ยกูเลยจะซ้ำไอ้เหี้ยดีนะยิงยิงนัดเดียวไอ้เหี้ย
ชิวแล้วเกมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็ชนะ
โอ้โหเหี้ยจะเข้าใจผิดนะฝั่งนั้นนะอย่าเข้าใจผิดนะจริงๆ
เรายืนดูเลย
เฮ้ยถ้าก็จะผิดเดี๋ยวเราอธิบายพี่
จริง
ไปตายวงแล้วเป็นคนดูดีกว่า
เรามีหลักฐานมีอะไร
เออมีหลักฐานนะเพราะว่า
ใช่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 มีกำลังใจเล่นกว่าเยอะเลยแบบนั้นอ่ะ
โยโยโยวัยรุ่น
ครับผมคือของ
เฮ้ย
ครับผม
แท้ว่ะ
ของแท้แน่นอน
ฟ้องแท้ตัวนี้
ของแท้ตัวนี้
ผมเขินว่ะ ทำตัวไม่ถูกแล้ว
ที่พี่ลาตีมอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินพี่ไม่ไปขอแต่งงานหรอก
อุ้ย
เฮีย
มือไม้สั่นแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเขาเจ็ดสิบแปดดาวเลยเหรอเฮ้ยเจ็ดสิบเก้าดาวเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอยากดิพี่เดี๋ยวพี่เอาให้ ใช่มึงจะมาดูถูกคนแบบพี่ไม่ได้ไอ้น้อง
เพิ่งรู้นั่นอ่ะ
แล้วทำไมต้องแอบเสียงหล่อด้วยครับ
เด็ดเอาว่ะ
เออ
<laughs>
โอ้ยไม่ไหวระเบิดมาเต็มตีเลยระเบิด
เฮ้ยยี่ระเบิดมันเยอะจังอ่ะยังไม่หมดนะน่ะ
ระเบิดมา
โอ้ยโดนเต็ม
เฮ้ยมันวิ่งไม่ได้มันติดกระจกรถอ่ะ
มันตายเลย
ผมทำตัวไม่ถูกแล้วเขินไม่หมดเลย
มันดาวแล้วดาวอีกมันตายเลยอ่ะ ชุบไม่ได้แบ็คนี่ไม่ไม่มันจะขึ้นบันไดมันจะขึ้นบันไดเหลือแบ็คข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มันติดกระจกรถอ่ะ ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วขึ้นไป
มือไม้
ชุบเสร็จแล้วสวนเลยชุบเสร็จแล้วสวนเลยเออ
แล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้เปิดโคโน่ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยโคโน่
โอ้โหเหี้ยโคโน่
เนี่ยผมว่ามันเข้าใจผิดเพราะว่ามันเข้าใจผิด
เย็ดเฮ้ยไอ้นี่มัน
น่าจะรู้จักอ่ะ
ไม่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 
ดูทรง
ไอ้มันซ้ำพี่ตั้งแต่ตาแรกแล้ว
อือหือ
อ๋อไอ้ตัวเนี้ย
อ่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเดียวมันซ้ำตัวเดียวซ้ำอยู่คนเดียวเลย
แต่ก็ไม่น่าซ้ำศพหรอก
ว่าไปหวาก
ทำเพื่ออะไรครับไม่หมายถึงเราเนี่ยทำเพื่ออะไรกันนี่เราไม่เอาอะไรกันเลยนี่เราไม่เอาทรงเลย
เก็บทรงเก็บทรงไว้อยู่
เราไม่เอาทรงเลยเสียชื่อวันนี้แปดสิบกว่าดาวนี่จะหาเล่าให้ใครฟัง
แกเสียงหล่อเป็นผู้ใหญ่สเปคเลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วพี่เลยพวกพี่เลย
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ
ปิดปิดแล้วกูปิดเสียงพวกมันแล้วไปไป
โอ้โห
เรียบร้อย
สวัสดีครับผมอายุแปดสิบครับผม
หมดแล้วดักฝันสปงสเปคไม่มีแล้วลาก่อนจบ
สวัสดีครับ ว้าสวัสดีครับผมอายุแปดสิบครับผมผู้ใหญ่เสียงหล่อ
โอ้ย ผมเป็นผู้ใหญ่ครับ
ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ
เฉิดฉายทุกคนตายวงเลยเดี๋ยวเก็บสี่เองเอ้ยไม่ใช่
ไปเหี้ยดิ เฮ้ยแล้วน่าจะตายนะ
ไอซีบ้าไอซีบ้าโดนพี่ไอซีบ้าโดนพี่
เฮ้ยสายมีสายมี
เย่
อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวสู้มันไม่ได้จริงๆเว้ย
งั้นลงมาไม่ต้องอยู่แล้วข้างบนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่อยู่ในบ้านแล้วอ่ะ
มันมันติด
เอ้าไอ้บอ
เอ้า ติดบังเกอร์เลยอ่ะมันมันโดนได้ไง
โอ้ยเฮ้ยไม่ทัน
หายบอกก่อน ไอ้บอไม่มีเนาะ
เหี้ยสไนแม่งหนึ่งนัดล่อเกาะผมพังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ไหวเหี้ย โดนอัด ตอนแรกมันจะเข้ามาด้วยแต่มันไม่เข้าเว้ยกูงงจัดเลยอ่ะ
หายแล้ ว
ใจเย็นน้องใจเย็น
โอ้ยเหี้ยหลังเข้า ที่หมายไม่น่ารอดแล้วเลือดน้อยด้วย
ไม่น่าไหวแล้วไม่น่าไหวอ่ะ กูน้องยิงไม่โดนด้วย
ทำต่อ
หวยบอ
อ่า
ไอโน
ไม่มี
ซ้ำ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 
อ่
อะไรมันเล่นไม่ออกเลยว่ะ
ซ้ำซ้ำ
า
เป็นอะไรวะเนี่ย
อ่านะถ้ากล้าทำแล้วต้องกล้ารับนะเข้าใจเปล่ากล้าทำแล้วต้องกล้ารับนะถ้าผมเชิญคุณต้องมานะ
ลบเกมทิ้งแม่งหรอก
เฮ้ยก็พี่
เอฟ ซีพี่
เฮ้ยนี่พี่
เตะปาก
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าเราจะโดนพลิกเกม
ให้เอฟซีอ่ะ ถ้ากล้าทำแล้วต้องกล้ารับนะครับคือซ้ำตอนแรกผมไม่ได้โมโหอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามันซ้ำรัวๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้โมโหนะครับ
มันทำพี่ทำเพื่อนได้ไหม
อ่าซ้ำทั้งเพื่อนซ้ำทั้งผมนะซ้ำเอาง่ายคือมันเหมารวมเลยอ่ะไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะอืมได้ถ้าถ้ารู้จักซ้ำแล้วต้องรู้จักรับผิดชอบนะครับ
มาทั้งทีม เข้ามาตายแล้วเหรอ
อืมเขาตั้งหล่อตั้งหล่อ
ได้เหรอได้เหรอเออวัยรุ่นนี้เรียกคำประจำตัว
เย็ดเอาว่ะ
ไม่เปิดแล้วมันอยู่ชั้นไหนอ่ะ
เออ ไม่ไหวเฮียไม่ไหวจริงๆมันดักพี่เลยพี่ทำอะไรไม่ได้ เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี ครับโอ้ยพี่ผมปืนลั่นไอ้พี่ผมซ้ำเพื่อนตัวเอง
หนุนช่วยหนุน
เอามาเหตุผลไหนมันก็มาเหอะ
เออไอ้เหี้ยทำไมทำไมทำไมเหตุผลซ้ำเพื่อนตัวเองมันเยอะจังวะช่วงนี้
อืม
น้องปั๊มยาก่อนเอออยู่อยู่อยู่กับเพื่อนแบ็ค
เยอะไม่ตายเยอะไม่ตาย
อยู่กับ F S F P เอ้ยดาวดาวแบ็คเหลือสองตัวแบ็คอาจจะชนะก็ได้
สวย
เหลือสามตัว
อยู่กับมึงเนี่ยโอ้ยเฮียอยู่กับมึงเนี่ย
โอ้
สองตัวสองตัว
ตัวเดียวแล้ว
มือ
ท้ายอยู่มึงเอาเต้นทำมันเหรอ
มือไม้สั่นเลยอะ
เออสวยสวยนี่แหละ
นี่ปักธง
นี่แหละ
มันชุบกันอีกอะ
เต้นทำมันดิ
ผมน่าจะซ้ำอ่ะ
โง่แม่งไว้เฮีย
เดี๋ยวให้ใจเย็น
มันซ้ำกันหมดมันซุกกันหมดแล้ว
ระเบิดพี่
เออไม่ไหวแบ็ค
ไป
ไม่เยอะโอ้โห
รอแล้วโดนพลิกเกม
จำไม่ทัน
บ้าถ้าคุณกล้าทำคุณต้องมานะครับอืมมามาแถลงการหน่อยดิเกิดอะไรขึ้นเหรอครับอะไรเงี้ยอ่าเชิญละ ไม่
ไม่มาไม่มามันคนเดียวไง
ไม่ได้อยู่ในตี้เลยนะ
คนอื่นไม่
อืม อ่าชื่อว่าแบงค์นะอืม อ่ามาละ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อะไรไปเยอะ
เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ประชดประชดไม่ประชดแม่งเลยเก่งเอ้ยน้ำสุด
อุ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเก่งมากเลยต้องขอโทษด้วยที่ผมแพ้นะสุดยอดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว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 
ทำ
มีมีอะไร
ได้ยิน
ทำศพอ่ะทำศพ
พูดไหมครับ
ได้ยินผมไหม
อะอะไรนะครับ
ได้ยินผมไหม
ได้ได้ยินได้ยินแล้วครับเมื่อไอตอนแรกๆไม่ได้ยิน
เดี๋ยวจะมาถามไงจะมาถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนฟังผมก่อน
ผมผม อ่าผมผมรอฟังอยู่ไงเนี่ยผมก็เชิญมาฟังอยู่เนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมมาถามเหตุผลเหมือนกัน
คือผมมีเรื่องจะบอกคือผมเป็นในใน
อ่า
stream พี่อะในเฟซ
อ่าอ่า
เวลาพี่ stream เสร็จพี่ก็จะเขียนครั้งว่า ครั้งเนี้ย stream เท่าไหร่แล้ว
อ่าอ่า
แล้วผมเห็น
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ใช่
แล้วผมเห็นครั้งที่สองร้อยสองร้อยยี่สิบสี่มีประมาณสี่ห้าคลิปที่พี่เขียนซ้ำ
อ๋อเขียนซ้ำ
ใช่ผมจะมาบอกพี่เรื่องนี้พี่ลองไปดู
ใช่เหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซ้ำศพอ่ะ
แล้ว ฟังฟังผมก่อน
ใช่ใช่ไงใช่ไงพี่พี่เข้าใจแล้วว่าเราไออ่าบอกพี่ว่าไอพี่ตั้งชื่อซ้ำอ่าพี่เข้าใจในตรงตรงนี้แล้วแต่ซ้ำศพมันไม่ได้เกี่ยวไงอ่าใช่ปะล่ะ
คือผมมา ไม่
หรือไง
พี่พี่ลองไปดูคลิปผมมันจะบอกพี่ในเกมแล้วพี่อะปิดไมค์ผมแล้วผมขอเข้าห้องพี่ก็ไม่รับผมเข้าห้อง
อ๋อไม่ไม่ไงเรา
ใช่
อ๋อเข้าเข้ามาแล้วพิมพ์ก็ได้
ก็เจอกันแล้วไง
ไม่แล้วผมก็บอกพี่ทางเฟซแล้วด้วยพี่ก็ไม่ได้อ่านแล้วผมก็ไม่รู้จะบอกยังไง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก
นี่แหละจำ
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังดูอยู่นะว่าไลฟ์มันซ้ำจริงหรือเปล่าสองสอง
ใช่เพราะผม
เขาหวังดี
ใช่ใช่พี่
สี่ใช่ไหม
เขาหวังดีแต่ผิดวิธีไปหน่อย
ครับหนึ่งชั่วโมงสามสี่นาทีอะเรื่องซ้ำอะผมขอโทษด้วยผมไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้คุยกับพี่เห็นผมจะมาบอกพี่เรื่องนี้แหละครับ
เออใช่ใช่นะครับตามที่น้องบอกนะว่ามันมีการอ่ามีตั้งชื่อชื่อซ้ำโอ้โหสามวันวันสามวันติดนะครับก็ประมาณนั้นนะครับน้องไม่รู้วิธีไหนจะเข้ามานั่นเองนะครับก็คือแบบก็เลยต้องซ้ำนะนะเออไม่รู้จะหาวิธีไหนมาเข้ามาบอกก็เลยต้องซ้ำศพเพื่อที่จะเข้ามาบอกได้เราจะได้แบบตั้งใจเชิญเขาแบบไม่ปิดกั้นเขาหรืออะไรงั้นแต่ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เลยเอ้ยก็เลยมาบอกนะครับประมาณว่าอันนี้นะเป็นแบบนี้นะประมาณนะครับ
ปล่อย เออปล่อยปล่อยปล่อยคนนี้ปล่อย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้างั้นก็จบจบไม่มีปัญหาอะไร
มี มีเหตุผลมีเหตุผลคนนี้มีเหตุผลอยู่
โอเคครับเอาเป็นว่าผมขอโทษนะครับ
ถือว่าว่ามีเหตุผลอยู่ ครับผมครับผม
งั้นจบแยกย้ายเลยปะ
เออจบแยกย้ายดีกว่าผมว่า
โอเคครับตั้งใจ stream นะครับพี่
โอเคครับโอเคครับ ครับผมครับครับ
ไปไป
ครับครับพี่เล็กด้วยสุดสวย
อืมกูสวยตรงไหนเนี่ย
สวยๆด้วยเหรอ
อืม
ครับครับสู้ๆครับ
กูเกลียดมึงยิ่งกว่าเดิมอีกเนี่ย